สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำเอ่อสสารที่ดูเหมือนธรรมดามากๆใช่ไหมครับ แต่พอไปอยู่ในสภาวะที่มันสุดขั้วมากๆเนี่ย อย่างความดันสูง อุณหภูมิสูงในดาวเคราะห์ไกลๆ น้ำมันกลายร่างเป็นอะไรที่น่าทึ่งได้เลย อย่างน้ำแข็งพลาสติก หรือว่าน้ำแข็งซูเปอร์ไอออนิก
ใช่ค่ะ เป็นสถานะที่เราไม่คุ้นเคยกันเลยในชีวิตประจำวัน
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยจากงานวิจัยล่าสุดแบบจำลองใหม่ๆ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์อย่างยูเรนัส เนปจูนได้บ้าง แล้วมันจะพาเราไปสู่อะไรต่อในอนาคต
อืม การเข้าใจสถานะแปลกๆ พวกนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนกุญแจเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราสร้างภาพจำลองภายในดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งได้ ได้สมจริงมากขึ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆ ที่เราเคยมีเกี่ยวกับดาวพวกนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อน น้ำแข็งพลาสติก วี เจ็ด อันนี้มีการทดลองที่เขาใช้เทคนิคเอ่อ คิว อี เอ็น เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Quasi Elastic Neutron Scattering ค่ะ
ครับ เหมือนยิงนิวตรอนเข้าไปดูว่าโมเลกุลน้ำมันขยับยังไง หมุนยังไง พบว่าภายใต้ความดันสูงมากๆเลยนะ หลายล้านเท่าของบรรยากาศโลก แล้วก็อุณหภูมิก็ร้อนหลายร้อยองศา
ค่ะ สภาวะนั้นเลย
น้ำจะมีสถานะนี้ขึ้นมา
คือลักษณะเด่นของมันนะคะ โครงสร้างโดยรวมเนี่ยมันยังเป็นของแข็งอยู่ อะตอมออกซิเจนยังเรียงตัวเป็นระเบียบ แต่ว่าโมเลกุลน้ำแต่ละตัวนะคะ มันหมุนได้ หมุนได้ค่อนข้างอิสระเลย คล้ายๆกับในของเหลว
อ๋อ
ค่ะ มันเลยมีคุณสมบัติแบบกึ่งแข็งกึ่งเหลว คือมันไหลได้นะคะ ถ้ามีแรงมากระทำแล้วก็ยุบตัวได้ดีด้วย ซึ่งต่างจากน้ำแข็งปกติที่เราเจอมากๆ
แล้วสภาวะแบบนี้ความดันอุณหภูมิแบบนี้มันใกล้เคียงกับที่ไหนในอวกาศครับ
ก็คาดกันว่าใกล้เคียงกับสภาวะภายในชั้นแมนโทลของพวกดาวเคราะห์น้ำแข็งค่ะ หรืออาจจะเป็นพวกดวงจันทร์ใหญ่ ๆ ที่เป็นน้ำแข็งในระบบสุริยะอื่นก็เป็นไปได้ค่ะ
หูแสดงว่าน้ำแข็งชนิดนี้ก็น่าจะมีอยู่เยอะเลยสิครับ ในจักรวาลตามดาวเคราะห์ต่างๆ ดวงจันทร์น้ำแข็ง การเข้าใจคุณสมบัติมันนี่สำคัญเลยนะสำหรับการทำความเข้าใจข้างในดาวพวกนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วแบบจำลองคอมพิวเตอร์พวก molecular dynamics นะคะ ที่จำลองการเคลื่อนที่ของอะตอมทีละตัวตัวๆเลย ก็ช่วยยืนยันสิ่งที่เราเห็นจากการทดลองได้ดีมาก แถมยังให้รายละเอียดเพิ่มด้วย อย่างเช่น การหมุนของโมเลกุลน้ำในสถานะพลาสติกเนี่ยมันไร้ระเบียบมากๆ คือไร้ระเบียบยิ่งกว่าน้ำในสถานะของเหลวที่ความดันอุณหภูมิเดียวกันซะอีกค่ะ
อืม น่าสนใจครับ
ข้อมูลพวกนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของน้ำลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ ภายใต้สภาวะที่มันเอ่อสุดขั้วมากๆ
แล้วในอนาคตล่ะครับ มีแผนจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำแข็งพลาสติกนี้อีกไหม
มีค่ะ นักวิจัยก็วางแผนจะใช้เทคนิคอื่น ๆ เพิ่มเติม อย่างเช่น การใช้รังสี X กำลังสูงจากเครื่องซินโครตรอน เพื่อจะศึกษาการเปลี่ยนสถานะตรงนี้ให้มันละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เป้าหมายหลัก ๆ ก็คือ อยากจะปรับปรุงแบบจำลองภายในดาวเคราะห์ให้มันแม่นยำมากขึ้น
ครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้นว่าดาวเคราะห์พวกนี้มันก่อตัวยังไง มีวิวัฒนาการมายังไงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับ ทีนี้ขยับไปดูสภาวะที่มัน เออ โหดกว่าเดิมอีก น้ำแข็งซูเปอร์ไอออนิก อันนี้คือความดันกับอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกมากๆเลย
ใช่ค่ะ สูงกว่ากันเยอะเลยค่ะ คาดว่าน่าจะอยู่ในชั้นที่ลึกลงไปอีกของดาวยูเรนัสกับเนปจูน อาจจะใกล้ๆกับแก่นกลางดาวเลย
แล้วลักษณะมันต่างจากน้ำแข็งพลาสติกยังไงครับ
ในสภาวะนี้นะคะ โครงสร้างของออกซิเจนเนี่ยยังคงเรียงตัวเป็นผลึก คล้ายๆ ของแข็งอยู่ค่ะ แต่ว่าโปรตอนหรือก็คือไฮโดรเจนนะคะ มันเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเลยเหมือนกับไอออนในของเหลว
เหมือนมีส่วนที่เป็นของแข็งกับส่วนที่เป็นของเหลวอยู่ด้วยกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ที่น่าประหลาดใจมาก ๆ คือ ผลการจำลองล่าสุดพบว่าน้ำแข็งซูเปอร์ไอออนิกเนี่ยมีความหนืดต่ำกว่าที่เราเคยคาดกันไว้เยอะมากเลยค่ะ
ต่ำกว่านี้คือต่ำกว่าขนาดไหนครับ พอจะเปรียบเทียบได้ไหม
คิดว่ามันหนืดมาก ๆ เหมือนกากน้ำตาลเย็น ๆ อะไรแบบนั้น การจำลองใหม่ชี้ว่ามันอาจจะไหลได้ง่ายกว่านั้นเยอะ อาจจะเหมือนน้ำผึ้งอุ่น ๆ หรืออะไรทำนองนั้นค่ะ คือความต้านทานต่อการไหลมันน้อยกว่าที่คิด
โห ความหนืดต่ำขนาดนั้นเลยเหรอครับ งั้นก็หมายความว่าชั้นลึกๆของยูเรนัสกับเนปจูนอาจจะไม่ได้แข็งทื่อๆ แบบที่เราเคยคิดกันสิครับ อาจจะมีการไหลเวียน มีการพาความร้อนเกิดขึ้นได้
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก มันท้าทายแนวคิดเดิมๆเลยนะคะ ที่ว่าชั้นในสุดของดาวพวกนี้มันน่าจะแข็ง แล้วก็สงบนิ่งไม่เคลื่อนไหว
ครับ
การที่มันอาจจะไหลเวียนหรือเกิดการพาความร้อนได้เนี่ย มันส่งผลกระทบเยอะมากค่ะ ทั้งต่อความเข้าใจเรื่องการถ่ายเทความร้อนภายในดาว วิวัฒนาการของดาว และที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องกลไกการสร้างสนามแม่เหล็ก หรือที่เรียกว่าไดนาโมนะคะ
อ๋อ กระบวนการที่ทำให้ดาวมีสนามแม่เหล็ก
ใช่ค่ะ สนามแม่เหล็กของยูเรนัสกับเนปจูนนี่มันแปลกมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเอียงทั้งไม่สมมาตรไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนโลกเรา การที่ชั้นน้ำแข็งซูเปอร์ไอออนิกอาจจะมีการพาความร้อนได้เนี่ย มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยค่ะ ที่จะใช้อธิบายความแปลกประหลาดของสนามแม่เหล็กพวกนี้
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือการที่เราไปศึกษาพฤติกรรมของน้ำในสภาวะที่สุดขั้วมากๆเนี่ย มันทำให้เราค้นพบสถานะใหม่ๆ ที่น่าทึ่ง ทั้งน้ำแข็งพลาสติก ทั้งซูเปอร์ไอออนิก แล้วคุณสมบัติเฉพาะตัวของมัน โดยเฉพาะเอ่อความหนืดที่ต่ำมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อของ super ionic ice เนี่ยกำลังจะช่วยให้เราไขปริศนาสำคัญสำคัญเกี่ยวกับดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งได้เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การผสมผสานกันระหว่างการทดลองในห้องแลบที่ซับซ้อนมาก ๆ กับการใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์กำลังสูงเนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อดาวยูเรนัสเนปจูนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ทั้งเรื่องโครงสร้างข้างใน การถ่ายเทความร้อน แล้วก็ที่มาของสนามแม่เหล็กแปลก ๆ ของพวกมัน นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยนะคะว่าการศึกษาวัสดุภายใต้สภาวะสุดขั้วมันช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลในภาพรวมได้ดีขึ้นยังไง
ครับ ฟังแล้วก็น่าคิดตามจริง ๆ นะครับ ในเมื่อน้ำซึ่งเป็นสสารที่เราคุ้นเคยที่สุดในชีวิตประจำวันเนี่ย มันยังเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ และสสารพื้นๆอื่นๆล่ะครับที่มีอยู่มากมายในเอกภพเนี่ย มันจะแสดงพฤติกรรมที่น่าประหลาดใจอะไรได้อีกบ้าง ภายใต้สภาวะรุนแรงบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ แล้วการค้นพบพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานทางเคมีทางฟิสิกส์ที่เรามีต่อเอกภพไปได้มากน้อยแค่ไหนกันนะครับ น่าคิดจริง ๆ ครับ